ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมได้มาชิมข้าวหมกไก่เจ้าอร่อย ร้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ ริมคลองชลประทานกันนะครับ ที่บ้าน 3 ซา ข้าวหมกไก่ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับหากคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านข้าวหมกไก่รสชาติเด็ดในอำเภอวิเศษชัยชาญต้องมาปักหมุดร้านนี้กันเลยครับกับร้านข้าวหมกไก่บ้าน 3 ซา ร้านนี้เปิดมานานกว่า 7 ปีแล้วครับเจ้าของร้านนะครับชื่อว่าบังซีดครับและชื่อร้านนี้ก็มาจากชื่อของลูกสาว ด้วยความรักทำให้บรรยากาศของร้านนั้นอบอุ่นเหมือนได้มานั่งกินข้าวที่บ้านของเพื่อนเลยครับ ที่เด็ดเลยนะครับของที่นี่ก็คือข้าวหมกไก่เริ่มต้นที่ราคา 50 บาท ข้าวหุงมาหอมเครื่องเทศแบบจัดเต็มครับ ไก่เนื้อนุ่มละมุนลิ้น แต่ถ้าชอบแบบกรอบก็ต้องลองไปแบบข้าวหมกไก่ทอด 60 บาท หรือจะเป็นข้าวหมกเนื้อทอด 70 บาท ที่อร่อยลงตัวไม่แพ้กันเลยครับ แต่ถ้าอยากสัมผัสความอร่อยของที่นี่เพิ่มขึ้นก็ต้องสั่งเป็นซุปหางวัว น้ำซุปแซ่บถึงเครื่องแบบไม่มีกั๊กเนื้อหางวัวตุ๋นมาจนเปื่อย นุ่มแทบละลายในปากเลยครับ สดคล่องคลอแบบต้องขอเบิ้ลเลยทีเดียว หากเลือกเป็นถ้วยเล็กนะครับคือ 100 บาท และถ้าเป็นถ้วยใหญ่อยู่ที่ 120 บาท นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารตามสั่งอีกมากมาย ไว้ให้เรานั้นได้เลือกสั่งทานกันนะครับ อยากลิ้มลองรสชาติอร่อยที่ไม่เหมือนใคร แนะนำว่าต้องมาพิสูจน์ด้วยตนเอง ที่ร้านบ้าน 3 ซาข้าวหมกไก่ แห่งนี้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่ง อยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ ริมคลองชลประทาน มีที่จอดรถสะดวกครับ หากมาไม่ถูกพิกัดร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่บังซีด 092 657 3527 นะครับ
ชวนคุณมาไหว้พระสมเด็จเกศชัยโยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เมืองวีระไทยใจกล้า